ถ้าเรามองแบบการเมืองนะพี่ คนเขาก็เมาส์กันว่าไอ้เรื่องส่วยสติกเกอร์เนี่ยจะเป็นการ return กลับมาของพรรคก้าวไกลหลังจากที่ถูกโจมตีเรื่อง 18 บวกมาหลายเคสนะฮะเขาจะกลับมาได้ไหม กับเรื่องนี้เนี่ยที่แบบจะทำให้แบบบทบาทของเขาดูดีขึ้น
ไม่หรอกคือแค่งานตรวจสอบแบบนี้มันไม่พอสำหรับการจะขับเคลื่อนผมว่า
อืม ครับ
จุดเด่นของก้าวไกลเขามีเรื่องอื่นๆที่ใหญ่กว่าเรื่องพวกนี้เยอะ
ครับ
เขามีไม่ต้องห่วงฮะผมว่าก็เป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพอยู่แล้ว
ครับ
กลับมาได้ไม่กลับมาได้เนี่ยยังมีเวลาอีกเยอะ
เออ
สภาวาระ2จะเปิดเดือนธันวาสมัยที่2ใช่ไหม
ครับ ฮะ
เดี๋ยวงบประมาณก็มาได้
จะเปิด เดี๋ยวงบประมาณ
เออ
อภิปรายงบประมาณ
ก็มาอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ยังมี
เออ
ไม่ต้องห่วงฮะเขามีอีกเยอะแล้วของแข็งของจริงยังมีเยอะในเรื่องของไอ้ชุดเสนอกฎหมายเขาอะ
ฮะ ครับ
แต่อันนี้ก็ถ้าเกิดจะมองเรื่องถ้าเกิดจะตอบของพงษ์ที่พงษ์ถามเนี่ย
ที่แหลมคมทั้งสิ้น
ครับ
ก็คือก็ต้องดูว่าเขาจะตีแค่เฉพาะประเด็นรถ
อืม
ตก บ่องานนี้หรือจะมองไปเรื่องโครงสร้างว่ามีเรื่องของการทุจริตเรื่องการปฏิรูปตำรวจซึ่งเขาก็กระทุ้งมาตลอด
ครับ อืม อืมอืมอืม
ถ้าเขาขยายผลไปอย่างนั้น
อืมอืม
ก็อาจจะตอบโจทย์ของพงษ์ได้ว่า
ครับ
อาจจะใช้เป็นบันไดเพื่อที่จะก้าวขึ้นไป
อืม
สู่สถานะเดิมก่อนที่จะมีประเด็นเรื่อง18บวกเรื่องการคุกคามทางเพศในพรรค
ครับ ฮะ นะฮะ
ก็แต่ว่าถ้าเกิดเขาเอาแค่ประเด็นแคบๆเฉพาะเคสนี้เนี่ยมันก็ยังไม่พอ
ฮะ ครับแต่อย่างตัวตึงอย่างคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรก็ลงมาบี้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะสำหรับเคสนี้
ใช่ใช่แต่ผมรอดูไงเมื่อวานผมลุ้นนะว่าเขาจะพูดในภาพใหญ่กว่านี้ไหมว่าไหนบอกว่าปราบส่วยสติกเกอร์จบแล้วนี่ก็ยังเป็นตัวอย่างที่ทำให้สงสัยว่าส่วยสติกเกอร์ไม่จบ
เออ ครับ เออ
การปฏิรูปตำรวจมันไปถึงไหนแล้วเปลี่ยนตัวผบ.ตร.ทำไมปัญหายังกลับมาเนี่ยถ้าเกิดเขาขยายผลอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยก้าวไกลมองข้ามช็อตนะแต่นี้เหมือนกับเมื่อวานเขาเจาะแค่ประเด็นแคบๆคือดูแค่เรื่องเคสนี้เคสเดียว
ครับ อืม อื ม ครับ เออ ครับครับนะฮะอ่ะเดี๋ยว
เลยมองว่ายังไม่พอ
เออนะฮะอ่ะนะเดี๋ยวคือมันไม่ใช่แค่นี้ไงเดี๋ยวมันคุณอี้แทนคุณก็ออกมาแบบจะแฉนู่นแฉนี่อะไรอะสสเบิกเงินแล้วไม่ยอมไปจ่ายผู้ช่วยทีมงานนี่ก็รออยู่เหมือนกันเออนะฮะ
เชียงใหม่เขต 8 บ้านผมละ
บ้านพี่เหรอ
หางดงไง
เหรอ
หางดงสันปะตองเขต 8ไม่รู้
จริงไหม
รอดูอยู่เนี่ย
<laughs> ใครเป็นสสบ้านพี่อะ
ก้าวไกลไงเขากวาด
เหรอ
สมัยแรกได้เลย
เอาเหรอสสใหม่ป้ายแดง
ธรรมดาคือหมายถึงว่าคือเวลาจับผิดอ่ะมันจับได้ทุกเรื่องแหละ
โอ้ ครับ
ต้องดูว่าจริงๆความผิดนั้นเกิดขึ้นจากอะไรแต่ยังไงก็ตามผมไม่เชื่อว่ากรณีก้าวไกลที่เกิดขึ้นจากประเด็น18บวกแล้วจะมีปัญหานะ
เออ ครับ
ผมคิดว่าในทางหนึ่งก็คือว่าเมื่อมันผ่านวาระแบบนี้ไปอยู่ในดราม่ากันไปเนี่ย
ครับ
คุณก็จะเห็นว่ามาตรฐานก้าวไกลเขาก็เล่นงานเข้มอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ใช่ปะ
อืม
ผมว่าไม่เห็นมีอะไรเสียหายเลย
ก็ต้องกวาดบ้านตัวเอง
ครับ
เรา
อย่าคิดว่ามีเรื่องนี้แล้วก้าวไกลจะ เพลียงพล้ำ
อ่
จะจบ
ไม่
ยัง
ผมว่าเขาแข็งแรงขึ้น
า ครับคุณผู้ชมครับนะเรื่องของ รถ10ล้อนะครับที่เมื่อวานนี้โอ้โหเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะ ที่ไปขับแล้วก็ตกถนนน่ะถนนพังอ่ะ
ถนนยุบ
ถนนยุบแบบนี้เนี่ยนะครับอุ้ยทั้งผู้ว่าทั้งสสในพื้นที่เนี่ยก็ลงพื้นที่กันไปอย่างเร่งด่วนเลยนะครับก็ติดตามสถานการณ์กันแบบนาทีต่อนาทีวิ่งไปยังแบบ
อืม
ต้นเรื่องเนาะ
อืม
ปรากฏว่าไปโป๊ะแตกเรื่องเจอส่วยสติกเกอร์อีกนะฮะที่เป็นสติกเกอร์สีเขียวรูปดาวที่ติดอยู่หน้ารถเนี่ยเขาบอกว่าเห็นไหมสีเขียวนั่นน่ะ
อ่า
ว่าถ้ารถคันไหนเนี่ยที่ติดสติกเกอร์แบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องเข้าด่านชั่งน้ำหนัก มันก็เลยเกิดปัญหาเนี่ยพอบรรทุกมาเยอะๆแบบนี้ก็เลยทำให้ถนนที่มันไม่ค่อยแข็งแรงในบางจุดน่ะมันเลยหวบลงไปอ่ะ
แล้วมันไม่ใช่เคสแรกอะมันมีคนไปเปรียบเทียบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตรงมักกะสันก็ยุบเพิ่งยุบไป
ครับ
แล้วเหตุผลเนี่ยคล้ายๆกันว่าเป็นรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
ใช่ติดกันเลย
ครับนะฮะ
อันนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือพอไปถึงจุดที่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยผู้ว่าให้สัมภาษณ์เพราะตอนแรกทัวร์ลงผู้ว่าคุณพงศ์
ครับ ครับ
บอกว่าเนี่ยชัชชาติบอกว่าจะทำทำไมถนนสภาพแบบนี้แต่ปรากฏว่าพอมันกลายเป็นโอละพ่อว่าไม่ใช่ถนนไม่ดีแต่ว่าเป็นรถบรรทุกน้ำหนักเกินแล้วรถบรรทุกวิ่งได้ยังไงแล้วชัชชาติฟันธงเลยบอกว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ตำรวจ <laughs> อัดไปที่ตำรวจตรงๆเลยเนี่ยเกมมันก็เลยพลิกไง
ครับ
จุดกดดันก็เลยไปอยู่ที่การปล่อยปละละเลยให้รถน้ำหนักเกินเนี่ยวิ่ง
อ่า
แล้วก็ทำอันตรายให้กับคนอื่นมากมายแล้วก็สร้างปัญหาเรื่องสร้างความเสียหายด้วยเนี่ย
ครับ
ใครจะรับผิดชอบเพราะก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าปราบส่วยสติกเกอร์
อืมนะฮะ
หมดแล้ว นี่แหละประโยคสำคัญคือส่วยสติกเกอร์ปราบหมดแล้วแล้วมันมาอีกได้ยังไง
ครับ อืมนะฮะ
แต่ทางเจ้าของรถคนขับรถเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าไม่ใช่ส่วยสติกเกอร์
ติดไว้บังแดด
ติดไว้ไม่เขาติดไว้เพื่อจะได้รู้ว่ารถของเขา
เออ
ครับ
เขามีรถ5คัน
ครับ
อืม
เขาก็ติด5คัน
อืม
นะฮะ
เป็นการติดเพื่อจะแสดงความเป็นเจ้าของรถนั่นแหละ
ครับนะฮะ
เออ
เขาก็อ้างอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็คือพอรถตกใช่ไหมเขาก็ไปเอารถ มาขนดิน
เออมาเคลียร์ดินออก
พอขนดินก็กลับ ไปในที่ที่เขาอยู่ในบริเวณนั้น
ใน
ครับ
เอาดินไปเ
สายงานเขา
อ่
ดินไป
อะสายก่อสร้างเขาอะ
คือมันก็เกิด
า
พิรุธกันหลายขั้นตอนทีนี้ก็ต้องไป
อ่านะฮะ
อืม
ไล่ดูใช่ไอ้ตรงที่ โรงแรมบอนไซตรงมักกะสันเมื่อ
ครับ
อืม
วันก่อนเนี่ยมันก็เกิดจากรถบรรทุกเพราะแต่คันนั้นเนี่ยรถบรรทุกเขารอดไง
อืม
หนี
พอบรรทุกไปปุ๊บมันตก
ครับ
ไอ้ท่อฝา
ฝามันแตกหักหัก
มันแตกแล้วมันก็รถเก๋ง
อืม
แต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะอันนี้ก็เป็นรถ10
ครับ
ล้อที่โดนเอง
ครับนะฮะนักข่าวไปถามนายกนะฮะวันนี้ว่าเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยแล้วก็โยงใยไปที่เรื่องส่วยสติกเกอร์นะครับจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เหตุการณ์นี้มันเป็นไฟไหม้ฟางหรือว่าเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วมันมาต้องมาแก้ไขกันอีกเนี่ยพอลืมกันไปแล้วปุ๊บทุกอย่างมันก็กลิบไปนายกบอกว่านี่ ปัญหานี้นะมันเกิดขึ้นมานานแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้เพียงอย่างเดียวเราเองให้ความสำคัญกับทุกปัญหาและแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการอย่างที่ตนเองบอกไปนะไม่อยากให้เกิดขึ้นพอมีปัญหาปุ๊บก็มาแก้แก้แล้วก็ลืมแล้วก็พยายามตอกย้ำไปตลอดเวลานะฮะก็เลยย้ำให้ประสานเรื่องของกระทรวงคมนาคมกรุงเทพมหานครรวมถึงฝ่ายกรมทางหลวงช่วยกันหน่อยช่วยกันแก้ไขปัญหาให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยสำหรับเรื่องนี้นะครับนะฮะจะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำอีกเนาะ
ฮะ แต่ว่า ยอมรับว่าคือยังไงแหละยังไงก็ตามฮะมาตรฐานเวลาเราทำฝาบ่อ เพื่อคืนสภาพถนนชั่วคราวต้องบอกว่าชั่วคราวใช่ไหม
ครับ ฮะ
ฝาบ่อแบบนี้มันชั่วคราวใช่ไหมพี่
ชั่วคราวชั่วคราว
แต่ทำไมผมวิ่งมา10 ปีแล้ว <laughs> ผมก็ยังรู้สึกมันมีฝาบ่ออย่างเงี้ยเต็มกรุงเทพไปหมด
มันเยอะเกินมันขุดเยอะไปหมดอ่ะ
ใช่เห็น
มันทำก่อสร้างเยอะไง
ตอนมักกะสันเนี่ยเห็นสัมภาษณ์กันว่า70 จุดนะ
หรอ โอ้
ฝาบ่อแบบเนี้ย
เพราะตอนที่พังรอบที่แล้วไงเรามีคนออกมาให้ข้อมูล
ตายละ เออ
ฮะมันเป็นฝาบ่อที่ของเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของการไฟฟ้าใช่ไหมซึ่งการไฟฟ้าก็ทำไว้สำหรับ
ครับ
เขาเอาท่อลงดิน
เอาท่อลงเอาสาย
อืม
เอาสายลงดิน
ลงดิน
ฮะ
ซึ่งก็อันนั้นก็จะเป็นราคาที่คนกรุงเทพหรือว่าจริงๆทั้งประเทศอาจจะต้องจ่ายในอนาคต
ครับ
แต่ว่าประเด็นคือมาตรฐานก็ฝาบ่อแบบนี้
อืม
ไม่พอ
ฮะ
ก็ต้องยอมรับว่ามีประเทศนี้มันมีคนที่พร้อมจะผิด บรรทุกน้ำหนักเกินอยู่อ่ะ
ฮะ
นั้นก็อาจจะต้องวางมาตรฐานให้เข้มขึ้น
ครับนะฮะก็ ต้นทางของปัญหาเนี่ยมันมาจากการบรรทุกน้ำหนักเกินมันก็เลยทำให้เกิดการยุบตัวของถนน
อืม
ที่ไม่จะสมบูรณ์นะฮะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ยังไม่ได้การพิสูจน์นะพิสูจน์แล้วเหรอ
ทำให้ แต่ ผู้ว่ากับสสโตโต้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเลยมันเป็นเพราะฟันธงเลยเพราะว่ารถขนดินน้ำหนักเกินน้ำหนักตัวนะฮะแล้วชี้กทมไม่มีตาชั่งมันเลยเป็นช่องโหว่ทำให้ฝ่าฝืน
ก็ไม่มีตาชั่งแล้วรู้ได้ไงว่าน้ำหนักเกิน
เนี่ยสสโตโต้เขาบอกแบบนี้
ปกติอยู่แล้วคืองี้เวลาตรวจสอบเนี่ยหนึ่งเจ้าของคือโตโต้เขาก็เป็นผู้ตรวจสอบอยู่แล้ว
ฮะ
ชัชชาติก็เป็นผู้ที่ก็อาจจะกลัวโดนด่าอยู่แล้ว
ครับ
นั้นเรื่องแบบนี้มันต้องดูว่าไม่งั้นแล้วเราจะโทษผิด สาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรอาจจะผู้รับเหมาทำบ่อฝาบางไปหรือเปล่า
ครับ
เอาสาเหตุจริงๆด้วยอย่าเพิ่งคิดไปไกล
ครับ
คือแน่นอนถ้าน้ำหนักเกินอ่ะถ้ามันชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็เล่นงานเขาได้อยู่แล้ว
อืม อืมอืมครับ
อันน่าจะเป็นข้อสันนิษฐานได้แต่ว่า
แต่ต้องรีบอะไอเรื่องของน้ำ
ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงให้เจอ
เรื่องการตรวจสอบน้ำหนักเนี่ยเพราะว่า
อืม
ปล่อยให้มีการยุ่งกับวัตถุพยานสำคัญก็คือดินที่อยู่ในท้ายรถบรรทุก
ครับ อืม
ปล่อยให้มีการตักดินออกไปไปเทในไซต์ก่อสร้าง
ครับ
อันนี้ปล่อยไปได้ยังไงเราก็ต้องตอนนี้ก็คือวัวหายล้อมคอกอ่ะ
เออ ฮะ
ก็ต้องไปจี้ให้ ผู้รับเหมาเนี่ย ไม่ไปยุ่งไอ้ดินกองนี้อีกเพื่อจะเอาน้ำหนักดินมาบวกกับน้ำหนักรถบรรทุก
ครับ
เราจะได้คำตอบที่คุณชูวัฒน์ต้องการว่าตกลงรถมันหนักเท่าไหร่กันแน่
อ่า ครับนะฮะ
ตอนนี้ที่มีการกล่าวหากันบอกเท่าไหร่ทั้ง45ตัน
ครับ
ถึงถ้า45ตันฝาบ่อยังไงก็เอาไม่อยู่ฮะ
เออ ตกลงเราจะต้องแก้ที่การบรรทุกเกินหรือว่าเราจะต้องแก้ที่ส่วยสติกเกอร์
ทั้งสองส่วนแหละ
ทั้งสองอย่างแหละ
เออ
หรือถ้ามันมีปัญหาเรื่องฝาบ่อเพราะว่ามันไม่ได้เกิดกรณีเดียวใช่ไหมรถบรรทุก2คัน
ฮะ
น้ำหนักเกินทั้ง2คันเหรอ
ครับ
แล้วถ้าผมก็ไม่แน่ใจคืออย่าประมาทมันอาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้
อืมอืม อืม
โอเคเราสันนิษฐานได้เรื่องส่วย ใช่ไหมก็อันนี้พิสูจน์กันไปแต่ว่าก็ในทางหนึ่งก็คือว่าไอเราก็รู้อยู่ว่าต่อให้ไม่มีรถบรรทุกเนี่ยเราก็รู้สึกอยู่แล้วว่าฝาบ่อมันโคลงเคลงบางที่มันก็เปิด
ครับ อืมอืม อืมอืม
มันใช่ไหม
ครับ อืมนะฮะ
ก็ดูมาตรฐานด้วย
ครับนะทางผู้ว่าชัชชาติบอกว่าคือคานเดิมเนี่ยที่ทำจากเหล็กมันหักลงไปตกอยู่ไปในบ่อพักท่อร้อยสายไฟจะมีการนำคานใหม่มาติดตั้งแล้วก็วางแผ่นพื้นเดิมกลับลงไปก็อันนี้ก็น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหลังจากที่เกิดเหตุแบบนี้นะครับใน3วันนับจากนี้ไปเนี่ยปัญหาเรื่องของการเติมน้ำมันนะฮะที่บางคนแบบขับรถพุ่งเข้าไปเลยที่ปั๊มน้ำมันเพราะว่าราคาน้ำมันมันลดวัน2วัน3วันติดต่อกันแล้วเนี่ยนะฮะลดเยอะนะปรากฏว่าเข้าไปที่ปั๊มปั๊บ น้ำมันหมด เติมไม่ได้
เขาขึ้นป้ายเลยคุณพงษ์
<laughs>
เอากระดาษเนี่ยมาแปะตรงหัวจ่ายแต่ละอันเลยว่าไม่มีขาย
เออ นี่ หมดจริงเหรอ
เนี่ยอารมณ์เนี้ย
เออ มีใครเจอแบบนี้บ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะพี่ไปเติมน้ำมันพี่ได้เติมไหม
ปากซอย ปกติคือปั๊มสามารถก็คือคนในซอยเติมกันคนในหมู่บ้านแถวนั้น
ครับ เออ
ตอนนี้อยู่ๆก็ เป็นไปไม่ได้ว่าจะมีลูกค้าเพิ่มมาจากทะลักทลายจนน้ำมันเขาหมดแต่มันหมด
แถวบ้านพี่ก็หมดเหรอ
เขาขึ้นป้ายว่าหมดเขาขึ้นป้ายว่าหมดต้องใช้คำนี้เราไม่รู้ว่าหมดจริงไม่หมดจริงแต่เขาขึ้นป้ายว่าหมดไม่มีขาย
อุ้ย เออ เออเออเออ เออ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 พี่เติมไหมพี่
คือเดี๋ยวรถผมจะวิ่งได้อีกแค่40โลนะฮะน้ำมันมันจะ
เออ
เอาตายแล้ว
หมดนะฮะ มันหมดจริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้
แต่แบบคือหลายพื้นที่เจอแบบนี้
เฮ้ยเขาขึ้นป้ายอย่างนี้จริงๆเขาขึ้นป้ายอย่างนี้จริงๆ
เดี๋ยวแล้วมันมีเหตุผลเลยที่เขาต้องกักตุนน้ำมันเหรอเพราะว่ายิ่งคือแปลว่า
เออ
ก่อนที่เขาจะมีปัญหาเรื่องวันสองวันเนี่ยน้ำมันมันลงมาตลอดนะแปลว่าเขาซื้อน้ำมันในราคาที่สูง
ครับ ครับ เออ
แล้วรู้ได้ไงว่าน้ำมันจะไม่ลงไปอีกแล้วเขาจะมาปล่อยขายเมื่อไหร่
ครับ เออ
เขาจะขาดทุน
แล้วตอนนี้แนวโน้มคือมันจะลงไปเรื่อยๆนะ
เขาจะยิ่งขาดทุนนะสิ
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะหมดจริงก็ได้นะ
ครับ
อาจจะไม่ใช่เรื่องกักตุนก็ได้นะไม่งั้นไม่เห็นเหตุผลนะที่เขาจะไม่ปล่อยน้ำมันออกมา
เออ เออในโซเชียลเขาแซวไงว่าเขียนว่าหัวจ่ายพังเนี่ยยังเนียนกว่าอีกมาบอกน้ำมันหมดนะฮะเออ
ปุบปับมาหมดอะไร
ปะโทนะฮะ
เพราะจำนวนคนเติมมันไม่ได้เพิ่มขึ้นไงใช่ไหม
ครับ
ไล่ตัวที่ลดลง 2.50 บาทในน้ำมัน 91 เนี่ยมันเป็นเรื่องของการลดตรง ไปเรื่องมันไม่ได้ลดค่าการตลาดไม่ใช่เหรอ
ครับ
อืม
แล้วกลไกตัวนี้เนี่ยมันยังไง
มันคือยังไงเออนี่น่าสนใจ
ฮะ เออ
ตอบไม่ได้
ครับ
กรณีแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันมีข่าวเรื่องแม่ฮ่องสอนว่าน้ำมันหมด
ฮะ ฮะ
ใช่ไหมคุณพีรพันธ์ก็ส่งคนไปดู
ครับ
แล้วก็คุณพีรพันธ์ก็ประกบเลยอะว่างั้นมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้อาจจะพอเข้าใจได้ว่า
เออ เออ
เอ้ยพอน้ำมันไทยมันถูกลง
ครับ
แล้วน้ำมันมันไหลออกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ซื้อฝั่งโน้น
ฮะฮะ
มันก็ต้องไปดูราคาน้ำมันฝั่งเมียนมาว่า
ฝั่งโน้น อ่า
มันยังไงซึ่งอันนั้น
ซึ่งอันนั้นเป็นไปได้
เป็นไปได้
เออ
เคสนั้นเป็นไปได้
แต่ว่า ในเมืองก็หมดเนี่ยผมยังงงๆยังไม่เข้าใจกลไก
คือสถานีใช่สถานีบริการน้ำมันหลายแห่งนะฮะไม่มีน้ำมันให้บริการโดยเฉพาะแก๊สโซฮอล์91 รวมถึงน้ำมันประเภทอื่นที่ลดราคาตามมาตรการของรัฐบาลแล้วก็กระทรวงพลังงานครับ
อืม
ลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินเพื่อช่วยลดภาระให้กับประชาชนในการใช้จ่ายด้านพลังงานแต่ประชาชนเติมน้ำมันไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำมันมันหมดนะฮะเรื่องนี้ถึงนายกเศรษฐาครับนะฮะนายกเศรษฐาบอกว่าเฮ้ย มันยอมไม่ได้นะแบบนี้เนี่ยมันยอมรับไม่ได้เลยนะฮะก็เลยได้กำชับให้รัฐมนตรีพลังงานไปตรวจสอบแล้วว่ามันขาดไม่ได้ต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงพลังงานที่ต้องให้การกำกับดูแลเรื่องนี้ให้เหมาะสมส่วนจะเป็นลักษณะของการกักตุนเพื่อเก็งกำไรสินค้าหรือไม่นายกบอกว่า <coughs> มันก็คงจะเป็นเรื่องของการอยากมีกำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ทีนี้คุณพีรพันธ์ฮะเขาบอกว่างี้ฮะคุณพีรพันธ์ให้สัมภาษณ์ว่าจากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังเนี่ยพบว่าปริมาณการใช้น้ำมันช่วงก่อนหน้าที่จะมีการลดน้ำมัน
ครับ
คือรัฐบาลประกาศว่า7พฤศจิกายนจะลด 2.50 บาทใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีวันที่4ถึง6พฤศจิกายนเนี่ยตัวเลขเบื้องต้นเนี่ยมีการใช้น้ำมันลดลงกว่า
อ
อืมคนรอื
60%
ม
เติมเหรอ
คนรอเติมวันที่7นั่นแหละใช่ไหมฮะก็ปกติแก๊สโซฮอล์95จะมีการใช้ปริมาณวันละ17ล้านลิตรก็เหลือเพียงประมาณวันละ7ล้านลิตรเฮ้ยคนมันอั้นน้ำมันได้ขนาดนี้เหรอคนมัน
ครับ ครับ อ๋อ เอาเป็นเราเราก็อ่านไหมอ่ะคือถ้าน้ำมันไม่สลดอ่ะใคร
60% เลยเหรอ
เฮ้ยแต่นี่อั้นได้เยอะขนาดนั้นเลยนะ
จะไปเติมเรา เออ
ตัวเลขมันเยอะนะ
เยอะนะ 60% น่ะ
เออ
เออ
ส่วนโซฮอล์91ฮะลดจากวันละ6ล้านลิตรเหลือวันละประมาณ2ล้านลิตร
ครับ
E20 85ก็ลดลงเหมือนกันนะฮะอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า พอทราบข่าวสารล่วงหน้าพอวันที่7มันก็เลยเกิดอาการแบบทะลักทลาย
ครับนะฮะ คืออย่างนี้กรมธุรกิจพลังงานได้สั่งการให้ผู้ค้าน้ำมันเร่งแก้ปัญหาโดยเร็วเพื่อลดผลกระทบครับคาดว่าภายใน2วัน3วันนี้นะฮะการให้บริการจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนนะทางอธิบดี กรมธุรกิจพลังงานนะฮะก็ได้ เร่งประสานผู้ค้าน้ำมันทุกรายเลยเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบนะฮะจากการตรวจสอบก็พบว่า ปริมาณการเติมน้ำมันอย่างที่พี่ชูวัฒน์บอกไปเนี่ยมันลดลงจริงแต่คาดว่าน่าจะเกิดจากที่ประชาชนมันชะลอการใช้น้ำมันนะฮะซึ่งก็ขอย้ำว่าการปรับลดครั้งนี้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนสถานีบริการไม่ได้รับการชดเชยจากภาครัฐดังนั้นสถานีบริการที่ซื้อน้ำมันในราคาสูงก่อนหน้าวันปรับลดราคา จะขาดทุนไงนะฮะ
ใช่ถึงบอกไง
ขาดทุนในสต็อกเลยไม่มีแรงจูงใจในการที่จะกักตุนน้ำมัน
มันยิ่งดีเป็นเหตุผลที่ประหลาดเข้าไปอย่างว่ามัน
ครับ
จะกักไว้ทำไม
คือปกติแล้วเนี่ยมันจะเวลาจะมีการปรับขึ้นราคาน้ำมันแบบก้าวกระโดดอ่ะ กรณีที่ปรับอันเนี้ยมันจะมีเข้าไปจดมิเตอร์ไงเข้าไปจด
ครับ
การสต็อกน้ำมัน
ว่ามีอยู่เท่าไหร่
แต่ผมไม่รู้ว่ากระบวนการอย่างนั้นอ่ะ ดูเบาไปหรือเปล่าหรือ เขาเรียกอะไรละเลยไปหรือเปล่า
ครับมาตรการทางภาครัฐก็มีนะเขาบอกว่าถ้าผู้ประกอบการ ไม่ยอมขายน้ำมันนะฮะจะมีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
หนักอยู่
จะเอาอยู่ไหมเนี่ยนะฮะ ก็
ก็เดี๋ยวไปดูว่า 2-3 วันนี้จะลงตัวไหมซึ่งผมคิดว่า ถ้ากระบวนการแบบนี้มันก็น่าจะลงตัวนะ
ครับ
จะไม่มีน้ำมันขายเหรอแล้วเราจะไม่มีน้ำมันซื้อ
เขาให้เวลากี่วัน 3 วันใช่ไหม
3 วัน นะฮะ เอาไม่น่าเชื่อเนาะ
ก็มีอะไรให้ตื่นเต้นเล็กน้อย
เอานะ